ครับทุกท่านวันนี้แมงกีนูนจะพาไปเที่ยวไร่องุ่นสุนารีนะครับ อยู่ที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปกันเลยครับ
โลเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้
ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไร่องุ่นสุนารีค่ะ อยู่ที่เขาค้อเข้าชมฟรีแต่ห้ามเด็ดค่ะ โอ้โห ไม่บอกแล้วก่อนทุกทีเลยอ่ะ เออจริงเด็ก
เย็นว่ะเย็นเนี่ย
มันร้อนมันร้อน
โอ้ยกับเย็นกินน้ำเขากับเบิร์ดเด้อหลายเลยฮะเย็นกินน้ำเขากับเบิร์ดเด้อ
ต้นอะไรเนี่ยนี่เป็นต้นมันนะ
ฮะ
ต้นมันนะ ไม่ใช่ไม้นะ ต้นของเขานะต้นใหญ่กว่าแขน
ฝั่งนี้เหรอถ้าลูกค้าสนใจเราก็ปล่อยให้ลูกค้าสั่งนะแต่ว่าเราแค่แนะนำว่าให้พวงดำๆแต่ว่ามันจะหายากหน่อย
เราต้องไปดูฝั่งนู้น
ถ่ายรูปฝั่งนี้สวยครับ
เพราะฝั่งนู้นไม่ค่อยมีพวงแล้ว
ใช่ฝั่งนู้น
ห่างละ
ไม่ค่อยสวยครับ
เอากิโล
แล้วว่าจะได้ดู
จะเอากิโล
ปลูกมาหกปี
จะเอากิโล จะเอากิโลนี่
ไม่ผมมาซื้อใบครับ
ฮะ
ไม่ไม่ได้มาซื้อมาขอใบมามาขอใบใบโดยตรงครับพวกผมยังไม่ซื้อไปข้างนอกครับ ถ้ากินในเด็ดกินได้เลยครับที่ถือว่าใส่กระเป๋าไป
ไม่แนะนำไม่น่ารัก
สองคนนั้นกินนะครับผมอิ่มนะครับ อิ่มแล้วครับ
ไม่ควร
สองคนนั้นอิ่มแล้วนะครับ
นะคะ
นั่นยังเด็ดกินอีกนะแห้งว่ามันเอ้ยเจ้าดีดื้อครับ
เจ้านี่ก็ได้
เราอยู่คนบ้านเราเราคนเผ่า
อ้าวเขาเอิ้นกันไปแล้ว
นั่น ยังบอกกันเลย
มึงอย่าไปกินของเขาอย่าไปกินของเขาไปที
คนบ้านเรา ไปกินของเขาเด้อ พูดไปประตูได้คุณไปว่าว่าได้เว้ยตายบ่ โอ้ทางหมุนพ่วงหมุนไงได้หมดไหน
มาแม่มาแม่
ไป ตอนนี้ไป แต่ย้อนแม่นั่นตั้งแต่เด็ดกินแล้วนะฟังเขาบ่รู้เรียง เฮ้ย
ฟังรู้เรื่องหมดแล้วน่ะ
เผากะ เผาไหนบุญ
ไม่ใช่เผาเพราะว่า ฟังรู้เรื่องหมดแหละ
เผามา
ได้ยินเสียงเพลงไหมเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เพลงพม่า
อืม
ฉันอยู่กับพม่าทำไมฉันจะไม่รู้
ได้กิโลละ
กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณา ว่าเราจะทำการซื้อขายกันยังไง
เอากี่ขีดดีกว่า
เราจะสั่งเขากี่ตันดี
เอาอีกแล้ว ลงตลาดอีกแล้ว ซื้อไปฝากแง่หูบ่นี่
เนาะ
อืม
สักโลนึง
อืม
เฮ้ย
แล้วฝากแม่ไหมสักโลไหม
ซื้อไปฝากเจ้าถิ่นเขาบ้างไหมอ่ะ
ฮะ
ซื้อไปฝากเจ้าถิ่นเขาค้อไหม
เดี๋ยวเราก็ซื้อไปฝากเขาแต่เดี๋ยวนี้ จะซื้อไปฝากจะเอาอะไรพี่จัดการเลยพี่เดี๋ยวหนูจัดการใบไม้มันก่อน
ให้มันมาตัดให้เราดีกว่า
เดี๋ยวหนูขอทะเลาะกับใบก่อน
ให้มันมาตัดให้เราดีกว่า
เขามี แต่ถ้าเราอยากตัดก็ได้ เขามี แต่ถ้าเราอยากตัดเองก็ได้ นะ
ถามมันมันก็ไม่ยอมนะมันก็บอกว่า ใบไม่มีพี่มีแต่ต้นบอก
ก็เขาไม่ได้ขายไง
ไม่ พี่ผมจะซื้อใบหรือว่าขอก็ได้เออได้ได้พี่ถ้างั้นใบผมคิดว่าพี่พี่พี่มาซื้ออะไร ใบไม่มีบอกอย่างเงี้ยมีแต่ต้นมาไง ถ่ายวิดีโอให้ไหมตัวตอนเก็บใบมัน จะปโซ่บูจะบอก
จริงๆเขาก็มีอยู่แล้วนะ
ฮะ
เขาถ้าถ้าเราจะซื้อเขาก็มีอยู่แล้วนะเนี่ยพวกพวงพวกนี้มันได้เลยนะเนี่ย เขาก็ขายตามน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ย เพราะฝั่งนี้มันตัดได้แล้วเนี่ย บรรยากาศดีมาก
สองร้อยเจ็ดสิบนะ
สองร้อย
รวมกันเลยเหรอ
อันนี้ที่พักข้างบนนี่ครับ
ไม่ได้พักค่ะ
จะกลับแล้วค่ะ
จะกลับแล้วค่ะ
อ๋อสวนดอกไม้มา
ไปไฮเดรนเยียมา